สวัสดีกันยามเช้าเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้ะ เจอกันคือเก่าเนาะกับบุญนภาบ้านสวน เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ได้กาแฟกันละบ่ กาแฟร้อนๆ เห็นบ่จ้ะ ตั้งอยู่ข้างเข่งเด้จ้ะพี่น้อง ตั้งไกลบ่ได้เด้จ้ะ กาแฟก็ได้มันสิเสีย <laughs> สำหรับเช้านี้เนาะจ้า นภาก็สิมาแยกแดงอินโดนั่นเองจ้า กะแยกไว้เนาะค่ะเนาะ ถือว่าท่านใดบ่ทันมีก็จับจองเป็นเจ้าของเข้ามาเด้อจ้ะ สำหรับเช้านี้จ้ะ หลังจากแยกแดงอินโดแล้ว นภาก็สิแพ็คต้นไม้คือเก่าจ้า กะสิฟ้าวแพ็คให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กะกราบขอบพระคุณเด้อลูกค้าหลายๆ ท่านที่สนใจทักทายกันเข้ามาจ้ะ
อันนี้สำหรับเซตแรก เซตแรกของเช้านี้เด้อจ้ะ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อ สำหรับคุณพี่จารุวรรณจ้ะ ราชบุรีจ้ะ ดำเนินสะดวกนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นมิลกี้เวย์จ้ะ มิลกี้เวย์หนึ่งต้น แล้วก็ฮาวายเอียนพลันท์จ้ะ แล้วก็อันถ้วยกาแฟค่ะ ไทเกอร์จ้ะ บอนดำสตูลเนาะจ้ะ อันนี้ของคุณพี่จารุวรรณเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เอา <laughs> หมูปิ้งขายของเหรอ หมูปิ้งขายของ ถอย ถอย ป้าจะถ่ายคลิปนี่ ปิ้ง ถอยออกก่อน โอ้ย จะมันแย่งมักแย่งซีนเนาะ หมาก็ได้ <laughs> โอ้ย <laughs> เลยลืมซ้ำ จักสิว่าอีหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> เซตนี้เป็นของคุณพี่สุนีเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อ้ายที่เอฟมาจ้ะ นภาแพ็คบ่ทันแล้วจ้ะ อันนี้ก็คือมิลกี้เวย์ มิลกี้เวย์นี่ก็บ่เป็นสิ 2 เมตรพุ้นบ่พี่น้อง มันคือสูงคักสูงแน่แท้จ้ะ นภาต้องตัดใบออกเด้อจ้ะเด้อ ถ้าใบบ่ยาวปานใดกะนภาก็สิบ่ได้ตัดใบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มิลกี้เวย์ มิลกี้เวย์จ้ะ หลายๆ อย่างก็หมดแล้วจ้า เซต 150 บาทเนาะจ้ะ หลายๆ อย่างหลายๆ อันก็เริ่มหมดแล้วจ้า
รับออเดอร์มารัวๆ จ้า อันนี้เจ้าใหม่จ้า เจ้าใหม่ค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย คุณบุรพา เอามิลกี้เวย์ให้แน่ เบิดละบ่ ว่าซั่น ยังอยู่จ้า ยังอยู่ <laughs> แต่ว่ามีจำนวนจำกัดเนาะจ้ะ เหลืออีกประมาณสองชุดก็หมดแล้วจ้า ทักทายกันเข้ามาเด้อจ้าเด้อค่ะ ถ้าท่านใดสนใจจ้า อย่าถิ่มเวลาไว้โดนเด้อจ้า ของมีจำกัด นภาก็บ่ได้มีหลายเนาะจ้ะเนาะจ้ะ บุญนภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับลูกค้า สำหรับมิตรภาพที่บ่ถิ่มกันจ้ะ บ่ถิ่มกันเลย เอฟมาตลอด สมาชิกใหม่ สมาชิกเก่า ลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่จ้ะ บุญนภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สำหรับท่านบ่ได้เอ่ยนามจ้ะ มันก็หลายท่านเนาะจ้ะเนาะ นภาก็งงๆ คือกันจ้ะ สิว่า โอ้ย แม่ใหญ่บุญนภาคือบ่มีชื่อเสียงเรียงนามข่อย ว่าสิว่า โอ้ย นภาก็กราบขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ ขออภัยหลายๆ นำพร้อมเด้อจ้ะ เพราะว่านภาก็งงๆ เจ้าของคือกันค่ะ ตื่นมาก็งัวเงียงัวเงีย บางมื้อก็ข้าวบ่ได้กินเด้จ้ะ สงสัยสมองเลอะเลือนแล้ว สิว่า <laughs> สำหรับเซตนี้จ้า กะคุณเพ็งศรีเนาะจ้ะเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ คุณสุนีจ้ะ คุณจารุวรรณ หลวงตาชยาวัน แล้วก็พระอาจารย์สมพงษ์ โอ้ย สมพงษ์หรือสมโพธิ ไปเปลี่ยนชื่อให้เพิ่นเบิดจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละจั่งว่านภาบ่อยากเอ่ยนาม เขียนก็เขียนผิดเด้อค่ะพี่น้อง เอิ้นก็เอิ้นเพิ่นผิด เอ้ย เพิ่นก็งงเจ้าของคือกัน เอ้ย ชื่อนี่ชื่อเฮาบ่หวา ว่าซั่น <laughs> จ้ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ทุกผู้ทุกคนจ้ะเนาะ มื้ออื่นจ้ะ มื้ออื่น มื้ออื่นพ้อกันใหม่จ้ะ นภาไปแพ็คอีกจ้ะเนาะ เดี๋ยวเซตนี้ เซตนี้สำหรับของวันนี้จ้า นะ กราบขอบพระคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ ที่ทักทายไต่ถามกันเข้ามาจ้ะ ของทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังพอเหลืออยู่จ้า ชุดละ 150 บาทเนาะจ้ะเนาะ